Nebutori คือโรคโยไคที่ทำให้ผู้หญิงอ้วนขึ้นตอนหลับ ที่เรียกว่าโรคปีศาจเพราะมันมีอาการของโรคที่พิลึกพิลั่นมาก ในตำนานของญี่ปุ่นเล่าว่า มีชายคนหนึ่งออกไปเที่ยวกลางคืนและดื่มเหล้าจนเมามาย เขาได้พบและร่วมหลับนอนกับสาวสวยคนหนึ่งจนผล็อยหลับไปข้างๆกัน แต่กลางดึกชายคนนั้นถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงกรนดังสนั่น เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าแทนที่ข้างๆเขาจะเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่คนเดิม กลับกลายเป็นผู้หญิงที่อ้วนฉุเหมือนก้อนเนื้อขนาดมหึมา Nebutori เป็นโรคโยไคที่จะแพร่เชื้อเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น และทำให้อ้วนขึ้นในขณะที่นอนหลับ ไม่ว่าจะโดยฉับพลันหรือค่อยเป็นค่อยไป โดยผู้หญิงที่ติดเชื้อ Nebutori ไม่จำเป็นต้องกินมากขึ้น แต่จะอยู่ๆก็อ้วนขึ้นในขณะที่นอนหลับ แต่บ้างก็เชื่อว่า Nebutori เป็นฝีมือของทานุกิ หรือปีศาจจิ้งจอกที่ชอบเข้าสิงมนุษย์นั่นเอง